ก่อนรับชมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เราแฮมมี่ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องนาฬิกากันเถอะ เพื่อนๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย นี่คือนาฬิกาหรือ clock เอาไว้ใช้บอกเวลา นาฬิกาจะประกอบด้วย เข็มยาว เรียกว่า long hand เข็มสั้นเรียกว่า short hand เข็มสั้นและเข็มยาวมีหน้าที่ต่างกันด้วยนะ เข็มยาวจะไว้บอกนาที ส่วนเข็มสั้นจะคอยบอกชั่วโมง เรามาทำความรู้จักกับเข็มยาวกันก่อนเลย เข็มยาว บอกอะไรนะ ถูกต้อง บอกนาที เข็มยาวชี้ตรงที่เลข สิบสอง เริ่มต้นที่ ศูนย์ นาที เข็มยาวขยับหนึ่งครั้ง อ่านว่า หนึ่ง นาที ขยับครั้งที่สอง สอง นาที ขยับครั้งที่สาม สาม นาที ขยับครั้งที่สี่ สี่ นาที ขยับครั้งที่ห้า ห้า นาที ชี้ที่เลขหนึ่ง เข็มยาวขยับ สิบ ครั้ง สิบ นาที ชี้ที่เลขสอง เข็มยาวขยับ สิบห้า ครั้ง สิบห้า นาที ชี้ที่เลขสาม เข็มยาวขยับ ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบ นาที ชี้ที่เลขสี่ เข็มยาวขยับ ยี่สิบห้า ครั้ง ยี่สิบห้า นาที ชี้ที่เลขห้า เข็มยาวขยับ สามสิบ ครั้ง สามสิบ นาที ชี้ที่เลขหก เข็มยาวขยับ สามสิบห้า ครั้ง สามสิบห้า นาที ชี้ที่เลขเจ็ด เข็มยาวขยับ สี่สิบ ครั้ง สี่สิบ นาที ชี้ที่เลขแปด เข็มยาวขยับ สี่สิบห้า ครั้ง สี่สิบห้า นาที ชี้ที่เลขเก้า เข็มยาวขยับ ห้าสิบ ครั้ง ห้าสิบ นาที ชี้ที่เลขสิบ เข็มยาวขยับ ห้าสิบห้า ครั้ง ห้าสิบห้า นาที ชี้ที่เลขสิบเอ็ด เข็มยาวขยับ หกสิบ ครั้ง หกสิบ นาที ชี้ที่เลขสิบสอง หกสิบ นาที เป็นหนึ่งชั่วโมง คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับเข็มสั้นกันบ้าง เข็มสั้นบอกอะไรนะ ถูกต้อง บอกชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลข สิบสอง เริ่มต้นที่ ศูนย์ ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่ง หนึ่ง ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขสอง สอง ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขสาม สาม ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขสี่ สี่ ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขห้า ห้า ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขหก หก ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ด เจ็ด ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขแปด แปด ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขเก้า เก้า ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบ สิบ ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด ชั่วโมง เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบสอง สิบสอง ชั่วโมง เพื่อนๆรู้ไหมว่าหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมง ถูกต้อง หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามาลองอ่านนาฬิกากันดูบ้าง หน่วยการอ่านเวลาเราจะใช้คำว่านาฬิกาหรือ oclock ตอนนี้เป็นเวลา ศูนย์นาฬิกาหรือ zero oclock หรือเรียกอีกอย่างคือเที่ยงคืน เข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้เลขสิบสอง อ่านว่าหนึ่งนาฬิกาหรือ one oclock หรือเรียกอีกอย่างว่าตีหนึ่ง สองนาฬิกา two oclock ตีสอง สามนาฬิกา three oclock หรือตีสาม สี่นาฬิกา four oclock ตีสี่ ห้านาฬิกา five oclock ตีห้า หกนาฬิกา six o'clock หกโมงเช้า เจ็ดนาฬิกา seven o'clock เจ็ดโมงเช้า แปดนาฬิกา eight o'clock แปดโมงเช้า เก้านาฬิกา nine o'clock เก้าโมงเช้า สิบนาฬิกา ten o'clock สิบโมงเช้า สิบเอ็ดนาฬิกา eleven o'clock สิบเอ็ดโมง สิบสองนาฬิกา twelve o'clock เที่ยงวัน สิบสามนาฬิกา one o'clock บ่ายโมง สิบสี่นาฬิกา two o'clock บ่ายสองโมง สิบห้านาฬิกา three o'clock บ่ายสามโมง สิบหกนาฬิกา four o'clock บ่ายสี่โมง สิบเจ็ดนาฬิกา five o'clock ห้าโมงเย็น สิบแปดนาฬิกา six o'clock หกโมงเย็น สิบเก้านาฬิกา seven o'clock หนึ่งทุ่ม ยี่สิบนาฬิกา eight o'clock สองทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา nine o'clock สามทุ่ม ยี่สิบสองนาฬิกา ten oclock สี่ทุ่ม ยี่สิบสามนาฬิกา eleven oclock ห้าทุ่ม ยี่สิบสี่นาฬิกา twelve oclock เที่ยงคืน ผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งวัน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนศูนย์นาที เที่ยงคืนหนึ่งนาที เที่ยงคืนสองนาที เที่ยงคืนสามนาที เที่ยงคืนสี่นาที เที่ยงคืนห้านาที เที่ยงคืนสิบนาที เที่ยงคืนสิบห้านาที เที่ยงคืนยี่สิบนาที เที่ยงคืนยี่สิบห้านาที เที่ยงคืนสามสิบนาที เที่ยงคืนสามสิบห้านาที เที่ยงคืนสี่สิบนาที เที่ยงคืนสี่สิบห้านาที เที่ยงคืนห้าสิบนาที เที่ยงคืนห้าสิบห้านาที เที่ยงคืนหกสิบนาที ผ่านไปแล้วหกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เวลาตีหนึ่งหรือ one o'clock ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว รีบกลับบ้านกันเถอะ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ วันนี้สนุกไหมเอ่ย
วันนี้แฮมมี่กับเพื่อนพึ่งไปก่อน บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แฮมมี่และเพื่อนๆด้วยนะครับ